ขอโทษทีครับ เจ้าของร้านโทรมาพอดีเลย เอ๊ะเมื่อกี้นี้เราคุยกันถึงไหนกันละ
เราคุยกันถึงเรื่องชื่อนะคะ
<laughs> ใช่ผมถามพลอยว่าชื่อพลอยนภานี่ค่อนข้างแปลกสำหรับคนสมัยใหม่
คือชื่อพลอยนภาคุณทวดเป็นคนตั้งให้ค่ะเลยเชยซะไม่มีเลย และยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะยิ่งตลกไปใหญ่เลยเหมือนเป็นปมด้อยยังไงก็ไม่ทราบ ตอนที่อยู่ที่นู่นนะพลอยเลยตั้งชื่อตัวเองใหม่เลย เป็นซันนี่ วันที่ฟ้าสดใสไงคะ แต่พอกลับมาเมืองไทยก็ กลับมาเป็นพลอยอย่างเก่า แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นพลอยชนิดไหน
ก็ พลอยบนฟ้าไง อาจจะหมายถึง ดวงดาวก็ได้ครับ
นี่ดวงดาวบนฟ้ายังเหมือนเพชรมากกว่าพลอยนะคะจริงๆชื่อเพชรนภายังจะดู เลอค่ามากกว่า
แต่พลอยที่งามจริงๆบางเม็ดก็งามกว่า เพชรเสกนะครับ
คืนนี้ The Artist Studio ของเราได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ Go Channel มาเป็นแขกพิเศษ ดิฉันจึงขอถือโอกาสนี้ร้องเพลงเพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ คุณพลอยนภาค่ะ
คุณนรีร้องเพลงเป็นด้วยเหรอคะ
นลีเขาร้องเพลงเพราะมากครับ
อาจเป็นคราวนี้ คราวที่ความรักไม่สลาย ไป อาจเป็นวันนี้ วันที่ฟ้าใส